ช้างมาจากไหนนะฮะ มาจากสุรินทร์ วันนี้ก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ทั้งชาวบ้าน แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์นะฮะรวมถึงร้านค้าต่างๆ ก็ตื่นเต้นดีใจนะครับ ที่ได้เจอช้างนะครับ ใครที่ได้ดูไลฟ์สดเมื่อช่วงครึ่งชั่วโมงนะตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะ ช้างก็ไปที่หน้าบ้านลุงพลนะฮะแล้วก็ไปกราบสักการะองค์ปู่ปาริจิตมาแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้นิกกี้ก็กำลังนะฮะ มาเห่านะฮะ ไม่เคยเจอช้างนะน่าจะเคยเจอครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าเนี่ยนิกกี้นะครับเห่าใหญ่เลย สงสัยตื่นเต้นนะไม่เคยเจอช้างนะครับ
รอบนี้นิกกี้เห่าจนมะนาว
ตอนนี้นะช้างก็นะฮะ
เอาเอา
ออกมาจากบริเวณหน้าบ้านลุงแล้วนะครับ มาอยู่ที่ ตรงนี้ครับสวนน้อยๆนะฮะ ข้างหมู่บ้านสวนยางนะครับนี่ตรงนี้นะครับกำลังกินหญ้าเพราะว่าตรงนี้มีหญ้าอุดมสมบูรณ์มากครับ อ้าว <laughs>
ไม่ยอมไปไกลๆเลยกี้เดี๋ยวมะนาวจะ
ช้างกำลังเล่นดินทรายนะฮะ
ไปแล้วนะ
แล้วก็กินหญ้าไปด้วยครับตรงนี้หญ้าเยอะมากเลยครับเขียวชอุ่มไปหมดนะครับ เอ๊ะอยากรู้จังเลยว่าน้องช้าง เอา ก็เลยนะขุดทรายมาทำอะไรนะฮะ
โอ้โหช้างโมโหนิกกี้เป็นหนุ่มแมงร่องเลยนะคะ อาบน้ำมาใหม่ๆหมาดๆฝุ่นเต็มตัวแล้วนะคะทั้งคู่ค่ะ แล้วชอบดินเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ว่าชอบ
อาบน้ำเสร็จ
นี่เป็นสัญชาตญาณของเขาไหม กำดินใส่ตัวนี่คืออะไรคะ อ๋อเป็นธรรมชาติของเขาอาบน้ำก็เป็นธรรมชาติของเขา กำดินใส่ตัวทั้งสองตัวเลยอะ
<laughs>
อาบน้ำเมื่อกี้
อาบน้ำเสร็จนะฮะกินหญ้ากินหญ้าไปกินหญ้ามานะ
ค่ะ ทาแป้ง
นั่น
ทาแป้ง
โกยดินใส่ตัวเฉย จะอาบทำไม
เอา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 นิกกี้
ฮะนิกกี้
โอ้ยนิกกี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเจอเขาเหยียบแล้วแบนแต่แต่ไม่รู้ตัวอีกนะ
เออเขาอาบน้ำแล้วเขาก็ทาแป้งมัน
เขาอาบน้ำเสร็จแล้วทาแป้ง
ค่ะทาแป้งเองเลยกำออกจากพื้นดินนี่แหละ เป็นธรรมชาติของช้างนะคะอาบน้ำแล้วต้องทาแป้งค่ะ แป้งธรรมชาติดินทรายนะ กี้นี่เนาะกี้นี่ไป
ขอบคุณครับก่อนจะไป
โอ้
ไปแล้วเหรอ
ขอบคุณครับผ
บายบาย
มโอ้บ๊ายบายครับ
ครับ
ขอบคุณครับปันปูนน่ารักมากเลยนะครับ นอนกกอกไหมคะวันนี้
ครับน่าจะนอนครับ
โอ้นอนอยู่นะคะ นอนที่โรงเรียนเหรอคะ โรงเรียนบ้านกกอกอยู่หัวบ้านนะคะ
อ่าช้างไปแล้วเหรอ
ธรรมดาเขาต้องพรุ่งนี้ต้องให้ไปอีกนะเนี่ย
เป็นโรงเรียนที่ได้โรงเรียนเนาะ
ช้างตัวผู้หรือตัวเมีย